สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณราเจตนารุชื่อเล่นชื่อน้องโนเดียอยู่ชั้นปสามเลขที่หนึ่งค่ะ วันนี้จะมาอ่านประมวลคำศัพท์บทที่หนึ่งถึงสิบค่ะ กกต้นไม้ขึ้นอยู่ในที่ชุ่มแฉะกติกา ข้อตกลง ข้อบังคับ ก้มโค้งตัวลงให้ศีรษะต่ำลงมาข้างหน้า กรวดก้อนหินเล็กๆ ใหญ่กว่าเม็ดทราย กรอกเทของลงในช่องแคบๆ กระจาด เครื่องใช้สานด้วยไม้ไผ่รูปร่างเตี้ยๆ ปากกว้าง ก้นเล็กแคบใช้ใส่ของกระจายแตกออกจากกันไปในที่ต่างๆ กระฉับกระเฉงรวดเร็วว่องไว กระโชกทำเสียงดังให้ตกใจ กระด้างไม้อ่อน กระดิ่งระฆังเล็กๆ ใช้ทำสัญญาณ กระเด็น เคลื่อนที่ไปโดยเร็ว เพราะกระทบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กระติกภาชนะอย่างหนึ่งสำหรับใส่น้ำ กระท่อมบ้านเล็กๆทำพออยู่ได้ กระทั่งถึงจด กระแทก กระทบโดยแรงใช้คู่กับคำกระทบ กระบุงภาชนะทึบรูปกลมสูงก้นเป็นสี่เหลี่ยม กระหน่ำซ้ำๆลงไป กรุงเมืองหลวงเมืองใหญ่แต่ก่อนหมายถึงประเทศก็ได้ กรุณา ความสงสารเอาใจช่วย เมื่อเห็นคนอื่นมีความทุกข์กล่อมขับร้องเพื่อให้เพลิดเพลินหรือหลับ กลางแจ้งนอกร่มไม้ชายคา กลิ้งหมุนไปตามพื้น กวดขันเอาจริงเอาจัง กว้างขวางแผ่วไปมาก ก่อไฟทำให้ไฟติด กะโผลกกะเพลก เดินไม่ถนัดเพราะขาเจ็บ กระพริบ ปิดและเปิดหนังตาโดยเร็ว กระรุ่งกระริ่งขาดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย กังวล ห่วงใย กั้น ขวางไว้ การค้า การซื้อขาย กำกับ ดูแลควบคุม กำจัด ขับไล่ กำชับ สั่งให้แน่ กำนัน ผู้ปกครองคนในตำบล กิจกรรม กิจการ การงานที่ทำ กิจกรรม สิ่งที่ทำ กิโลเมตร ชื่อมาตราวัดเท่ากับพันเมตร อักษรย่อว่ากม กุฎี ที่อยู่ของนักบวช กุศล สิ่งที่ดี เกล็ด ส่วนที่ซ้อนกันเป็นแผ่นๆ เกลา ทำให้เรียบไม่ขรุขระ เกลี้ยงไม่มีติดอยู่หมด เกลือกกลั้วคลุก เกลื่อนกลาด มากมายกระจาย เกวียน ภาชนะ พาหนะชนิดหนึ่ง มีสองล้อใช้ควายหรือวัวลาก เกษตร ที่ดินทุ่งนาไร่ เกสร ส่วนในของส่วนในของดอกไม้เป็นเส้นๆ อาย เก้อ อาย แก้ แก คำไม่สุภาพเรียกแทนตัวผู้อื่นทำแก้ไขทำส่วนที่เสียให้ดีอย่างเดิม แกว่งไปแกว่งมา ในที่นี้หมายความว่าทำอะไรไม่สำเร็จ โก่งโค้ง โกรธ ไม่พอใจ โกลาหล ไม่สงบ ไกล่เกลี่ย ทำให้ดีกัน ขจัด ขับไล่ ทำให้หมดไป ขณะ ครู่ครั้งคราว ขนาดความใหญ่เล็กของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขบวน หมู่ พวก ขย่ม กดน้ำหนักตัวลงปล่อยขึ้นแล้วกดลงอีกทำอย่างนี้สลับกันไป ขยับเลื่อนไป ขยายทำให้กว้างใหญ่ ขยำ คลุกบีบซ้ำๆ ขรุขระไม่เรียบ ขวบ อายุที่ผ่านไปปีหนึ่งหนึ่ง ขวักไขว่ สับสน ขวาง กีดกั้น ขว้าง ปา ขวาน เครื่องมือทำด้วยเหล็กมีคมมีด้าม ใช้ตัด ฟัน ถาก ผ่าไม้ ขวิด กิริยาของหมูหรือสัตว์ที่มีเขาใช้เขาใช้เขาหรือเขี้ยวทำร้ายชน ข้อเท้า ส่วนที่ปลายขาและเท้าต่อกัน ขมักเขม้น ตั้งใจทำ รีบทำ ขัดใจ ทำไม่ถูกใจ ข้า คำแทนตัวผู้พูด ข้าทาส คนรับใช้ ข้าศึก ผู้มารุกราน ขี้ผึ้ง รังผึ้งที่เอามาหลอมใช้ทำสิ่งต่างๆ เขตแดน เข็มทิศ ชื่อเครื่องชี้บอกทิศมีเข็มเป็นแม่เหล็กชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ เขย่า ทำให้สั่น เขี้ยว ฟันแหลมคมสี่ซี่อยู่ข้างใน สองซี่ข้างล่าง สองซี่ใช้ฉีกเนื้อและอาหารแขกผู้มาหา แข่งขัน สู้เพื่อเอาชนะกัน ไข่ตุ๋น อาหารทำด้วยไข่สุกด้วยไอน้ำ คณะ หมู่ พวก คดไม่ตรง คดี เรื่องที่ฟ้องกันตามกฎหมาย คนงาน คนรับจ้างทำงาน คนแปลกหน้า คนที่ไม่รู้จัก คบ ไปมาหาสู่ รักใคร่กัน ครอบครอง ดูแล รักษาเป็นเจ้าของเมื่อ ขออภัยค่ะ ครอบครองดูแลรักษาเป็นเจ้าของ ครั้นเมื่อ คราด เครื่องมือใช้ลากเศษหญ้าเป็นซี่ มีด้ามถือ คราว ครั้งหน ครึ่งหนึ่งในสองส่วน คล้อย พ้นไป คลั่ง ไม่มีสติ ไม่รู้สึกตัว คล้ำ ผิวดำ คว้า หยิบเอาไปอย่างเร็ว ควาน กิริยาที่เอามือหาสิ่งของ ความคิดเห็น สิ่งที่คิดได้ ความจำ รู้จักโดยไม่ลืม ความประสงค์ ความต้องการ ความอยากได้ คอก ที่ขังสัตว์ เล้า ค่อยคอยท่า รอ คะนอง ไม่สุภาพ คะแนน สิ่งที่ใช้ในการนับ คัดค้าน ค้าน พูดห้าม ไม่เห็นด้วย คัดเลือก เลือกเอาที่ดีไว้มาก คับคั่ง มาก ค้าง ยังไม่จบ ยังไม่สำเร็จ ค้างคืน อยู่ตลอดคืน คาน ไม่ไม้สำหรับหาบสิ่งของต่างๆ คาบ เอาปากงับสิ่งของไว้ คาย ปล่อยของให้หลุดออกจากปาก ค่าย ที่พัก คำกลอน ข้อความที่แต่งอย่างคล้องจองกัน คิดอ่าน คิดหาทางแก้ไข คึก มากขึ้น แรงขึ้น คุณค่า ราคา ประโยชน์ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุ้นเคย สนิทสนม คุ้มพอ คูณ นับเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าเท่ากัน คู คูหา ถ้ำ ที่อยู่ เครา ขนที่ขึ้นตามแก้มและคาง เคราะห์ สิ่งที่เกิดขึ้นอาจดีหรือร้ายก็ได้ เครื่องปั้นดินเผา เครื่องใช้ที่ทำด้วยดินแล้วนำมาเผาก่อนใช้ เครื่องมือ สิ่งของสำหรับใช้ในการงาน เครื่องหมาย สิ่งที่ทำขึ้นเพื่อแทนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เคียง ใกล้กัน แค่ เพียงใกล้ แคร่ที่สำหรับนั่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นไม้เป็นซี่ๆ ฆ่า ทำให้ตาย เฆี่ยน ตีด้วยไม้เป็นการลงโทษ โฆษณา บอกให้รู้ทั่วกัน งบประมาณ จำนวนเงินที่ตั้งไว้ใช้จ่าย ไม่ฉลาด โง่เง่า ไม่ฉลาด จอม ยอด จับจ่าย ใช้จ่าย จำนันจา พูด จิตใจ จิตใจ ความรู้สึกทางใจ เจตนา ความตั้งใจ ความมุ่งหมาย เจรจา พูดกัน เจ้านาย นาย เจ้าของ เจ้าหญิง เจ้านายผู้หญิง เจ้าหน้าที่ ผู้มีหน้าที่ โจร ผู้ร้าย ขอบคุณค่ะ